สวัสดีครับทุกท่านครับผมบุญรักของมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับ วันนี้ ได้ มีโอกาสมา เยือนทับเบิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มี หมอกใช่ไหมครับลอย ช่วงนี้เวลาก็บ่ายจะสองบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับเนี่ย หมอกยังลอยบรรยากาศสวยงามมากครับผม นะครับยังคงความ สวยงามความมีเสน่ห์ เมื่อกี้ผมก็ไป นู่นนะครับเจดีย์ วัดภูทับเบิกนะครับ วันนี้มากับท่านพอวินัย ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ นะ ตะเวนมาเรื่อยๆนะผ่านจากโสดเพชรบูรณ์ราชประชานุเคราะห์มา ขึ้นมาทางเขาค้อนะมาเยือนลูกศิษย์ ทั้งโม่งเม่งของเจ้าฟ้องนะครับทั้ง จอม จองชัยนะครับของรัศมีนะ แล้วก็มานอนที่ราชประชา ท่านพอวิษณุก็ไปราชการก็ให้เจ้าหมาแล้วก็ทีมงานต้อนรับนะ ครูถนอมทาสีดาครูเก่าศึกษาก็วิบูก็นำหมูมาย่างให้กิน นั่นคือเป็นความผูกพันความรักที่เรามีต่อกันนะครับ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นครูที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ด้วยกัน วันนี้ ถนอมเขายังไม่เกษียณนะครับเขามีฟาร์มใหญ่โตที่ชาติการ เป็นครูที่โรงเรียนชาติการวิทยา เช้ามาก็จากราชประชานะครับตรงมายังทับเบิก ก็ไปเยี่ยม ลูกศิษย์นะครับเจ้าป๋อนะ ที่ นุสรารีสอร์ทนะคืนนี้จะพักนุสรารีสอร์ท ตอนแรกว่าจะพัก เอ่อไร่ของสุนทรนะครับรีสอร์ทของสุนทร นะแต่ก็เออลอง พักของเจ้าป๋อบ้างเนาะ เห็นไหมครับก็มี เอ่อผู้ที่มาเยี่ยมชมความสวยงามของทับเบิกนะครับ มากมาย ถามเจ้าป๋อบอกว่าช่วงหยุดยาวสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยเต็มหมดแล้วคุณครู แต่วันนี้ยังมีที่พักอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะตะกี้ก็ หลังจากที่ไป วัดโน้นมานะครับภูทับเบิกนะไปชื่นชม เอ่อเขาเรียกว่าเจดีย์เนาะ โอ้สูงมากเกือบยี่สิบชั้น ก็มาแวะ รีสอร์ทของสุนทรสุนทรไม่อยู่ ก็มีหลานๆอยู่นะครับก็เข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรต่าง จากนั้นก็มาที่ ไร่ภูทะเลหมอกของผู้ใหญ่วันชัยก็เป็นศิษย์เก่าศึกษาของเพชรบูรณ์เช่นกัน อันนี้ก็คงไม่ได้พักนะครับพักของเจ้าปอแทน ท่านใดที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับก็ยังมีที่พักอยู่ สามารถดูเข้าไปใน Google Map ไปดูในอะไรต่างๆที่จะเสิร์ชหาที่พักอะไรต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นไร่ภูทะเลหมอก นะ นุสลารีสอร์ทนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ ส่วนมากก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์นะครับ ได้สร้างลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมา ทำธุรกิจ ในหมู่บ้านของตัวเองนะครับเป็นชาวม้งนะครับ ก็คืนนี้ก็คงจะพัก นะ พักผ่อนเนาะ ถึงเช้าก็จะได้เดินทาง กลับนครราชสีมานะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มและหลายๆงาน ที่ได้ทำนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับที่โคราช สวัสดีครับ